ลดความเครียดด้วยปรัชญาญี่ปุ่นวันนี้ขอเสนอคำว่า Shinrinyoku อยู่ใกล้ธรรมชาติเพื่อลดความเครียดนั่นเองค่ะ โดยแนวคิดนี้นะคะเป็นการส่งเสริมให้คนเนี่ยอยู่ใกล้ธรรมชาติมากขึ้น ไม่ว่าจะเดินป่าหรือว่าสัมผัสอากาศที่บริสุทธิ์ค่ะ เพื่อฟื้นฟูจิตใจแล้วก็เพื่อ reset สมองนั่นเองค่ะ โดยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปเดินป่าเป็นชั่วโมงนะคะ เพียงแค่เดินอยู่ใกล้ธรรมชาติเพียงแค่ 15 ถึง 30 นาทีก็สามารถช่วยลดความเครียดได้แล้วค่ะ ก็เลยอยากจะมาแชร์สิ่งที่ลิสทำเวลาที่ลิสอยู่ใกล้ธรรมชาติ เพื่อให้มีความสุขแล้วก็สัมผัสถึงความรู้สึกที่รู้สึกดีๆอะค่ะของธรรมชาติได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยอย่างแรกค่ะสิ่งที่ลิสทำคือไม่เล่นโทรศัพท์นะคะ ปิดโทรศัพท์ไปก่อนเนาะ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญค่ะ คือนำการรับรู้กลับมาอยู่ที่สัมผัสทั้ง 5 ลองกลับมารับรู้ว่าเราได้ยินเสียงอะไรบ้าง ได้กลิ่นอะไรบ้าง มองเห็นอะไรบ้างนะคะ ก็แทนที่จะโฟกัสไปที่ความคิดแต่นำโฟกัสกลับมาอยู่ที่ความรู้สึกภายในร่างกายของตัวเองค่ะ